ที่ผ่านมาส่วนหนึ่งนะครับมาจากราคาดอกกุหลาบที่ปรับตัวสูงขึ้นถึง 6 เท่า รวมทั้งปัจจัยทางการเมืองนะครับทำให้บรรยากาศไม่เอื้อต่อการจับจ่าย ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัชชานนท์อาภาศิรัตน์
ถึงแม้ว่าบรรยากาศการซื้อขายดอกไม้ย่านปากคลองตลาดกรุงเทพมหานครปีนี้ยังคงคึกคัก โดยเฉพาะดอกกุหลาบดอกไม้ยอดฮิตต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง แต่ยอดขายของผู้ประกอบการกลับสวนทางกับจำนวนประชาชนที่ออกมาจับจ่าย โดยผู้ประกอบการจัดช่อดอกไม้รายนี้บอกกับทีมข่าวว่า ราคาของดอกกุหลาบในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้ปรับเพิ่มขึ้นถึง 6 เท่าตัว เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา เช่นกุหลาบเกรด A 25 ดอกจากราคา 50-100 บาท ขึ้นไปถึง 600 บาท และเมื่อนำมาตกแต่งขายช่วงวาเลนไทน์ราคาก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นไปอีก รวมทั้งการชุมนุมทางการเมืองทำให้บรรยากาศไม่เอื้อต่อการจับจ่าย ส่งผลให้ยอดขายของร้านปีนี้ลดลงกว่า30%
บรรยากาศของการจับจ่ายปีนี้เป็นยังไงบ้างครับช่วงวาเลนไทน์
อ๋อ จับจ่ายปีนี้ไม่ค่อยดีอะครับเพราะว่าช่วงเทศกาลปีนี้มันจะน้อยลง
ครับ
คนจับจ่ายน้อยลง
ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาปีนี้ลดลงประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็เกือบจะเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งหนึ่งแหละก็แพงขึ้นเป็นเท่าตัวไปเลยครับ
โอ้ เท่าตัว อย่างราคาต่อดอกเท่าไหร่อะตอนนี้
ต่อดอกถ้าเป็นดอกเดี่ยวเงี้ยถ้าเขาไม่ใส่โบไม่ใส่อะไรก็ประมาณ50 บาท ถ้าใส่โบใส่อะไรปลูกไปก็ดอกละ100
สอดคล้องกับผู้ประกอบการรายนี้ยืนยันกับทีมข่าวว่ายอดขายของร้านปีนี้ลดลงเช่นกันเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งมาจากวาเลนไทน์ปีนี้ตรงกับวันมาฆบูชา ซึ่งคนไทยจะพากันเข้าวัดทำบุญมากกว่าการแสดงความรักโดยการให้ดอกกุหลาบ รวมทั้งดอกไม้ที่ใช้บูชาพระทั้งดอกมะลิดาวเรืองหรือดอกบัว ไม่มีการปรับราคาขึ้น ประชาชนจึงหันไปซื้อดอกไม้เพื่อบูชาพระแทน รวมทั้งสถานที่ตั้งของตลาดที่อยู่ใกล้กับสถานที่การชุมนุมทำให้ประชาชนไม่อยากออกมาจับจ่าย
ก็มันก็มีเงียบบ้างครับ
อืม
<laughs> เป็นธรรมดา
ถ้าเทียบยอดขายปีนี้กับปีก่อน
<laughs> ปีก่อนดีกว่าครับ
ตกไปประมาณสักเท่าไหร่
ก็ปานกลางเหมือนกันครับประมาณพอประมาณ
ตกประมาณเท่าไหร่ไหม
พอประมาณเหมือนกันครับเยอะเหมือนกัน
พอประมาณ
อย่างไรก็ตามจากราคาดอกกุหลาบที่แพงขึ้นทำให้ประชาชนบางส่วนหันไปซื้อสิ่งของที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ เช่นตุ๊กตาช็อกโกแลตหรือหมอนคู่รัก แทนการซื้อดอกไม้สดที่มีราคาแพงทำให้ผู้ประกอบการต้องปรับตัวโดยการนำสินค้าเหล่านี้มาดัดแปลงให้เข้ากับยุคสมัย โดยเฉพาะในช่วงที่หลายภาคส่วนได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองที่ยังคงหาทางออกไม่ได้อยู่ในขณะนี้ ณชนนท์ อาภาศิรัตน์ NBT News Focus